ครูบาอาจารย์บอกหลังตื่นนอนให้ทำทุกวัน ทูตสวรรค์มาเองอยากรวยแค่ไหนก็ได้ทั้งนั้น กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เคล็ดลับทำบุญง่ายๆ ได้บุญใหญ่ ครบทั้งทานศีลภาวนา ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า หลังจากตื่นนอนในตอนเช้า ล้างหน้าแล้วให้เริ่มสร้างบุญใหญ่ประจำวัน ซึ่งจะทำได้ครบทั้งทาน ศีล ภาวนา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปใส่บาตรในตอนเช้า สำหรับคนที่ใส่บาตรประจำทุกวัน ก็ทำได้เช่นกัน จริงๆแล้วไม่จำกัดเวลาจะทำตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าในตอนเช้า ก่อนจะเริ่มภารกิจงานประจำวัน จะดีมากๆ เพราะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในทุกๆเช้า จิตจะอิ่มเอิบผ่องใสไปด้วยบุญ มีวิธีการดังนี้ 1. หากระปุกออมสินหรือบาตรพลาสติกเล็กๆ แบบนี้ที่ร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆ ก็จะมีขาย หรือภาชนะที่สะดวกในการหยอดเงิน ให้เอาบาตรหรือภาชนะนั้นนำมาวางไว้บนหิ้งพระ สำหรับคนที่อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ ถ้าไม่มีหิ้งจริงๆ ก็ให้หารูปถ่ายพระพุทธรูปที่เรานับถือมาติดที่ฝาผนังก็ได้ หรือถ้าไม่มีรูปพระพุทธรูปจริงๆ ให้เอาบาตรหรือภาชนะนั้นวางอยู่สูงหรือบนโต๊ะทำงานก็ได้ เดี๋ยวนี้คนยุคใหม่เขาไหว้พระสวดมนต์หน้าคอมพิวเตอร์มาก รวมถึงการโอนเงินทำบุญผ่านบัญชีธนาคาร ถึงวัดหรือพระสงฆ์ที่ท่านบอกบุญมา ซึ่งเป็นการดีมากได้บุญกุศลเช่นกัน 2. ให้นำเงินที่ตั้งใจจะใส่บาตรแต่ไม่มีเวลาจะไป เตรียมเอาไว้จะกี่สลึงกี่บาทก็ได้บุญทั้งนั้น ถ้ามีห้องพระหิ้งพระที่บ้านก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่มีให้น้อมจิตลงที่สมาธิ ให้จิตนิ่งจิตระลึกถึงพระพุทธรูปที่เราเคารพ เช่น หลวงพ่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธร พระจักรพรรดิ หรือถ้านึกไม่ออกจริงๆ ให้นึกถึงพระอริยสงฆ์ที่เราเคารพ เช่น หลวงปู่ทวด สมเด็จโต หลวงพ่อปาน หลับตานึกถึงท่านสักครู่ แล้วพนมมือ เริ่มจากสวดมนต์ ท่านจะแนะนำว่าเริ่มจากบทอัญเชิญเทวดา บทบูชาสรรเสริญพระพุทธเจ้า บทขอขมาและบทสมาทานศีล ทำไมครูบาอาจารย์ท่านถึงแนะนำว่าให้เริ่มจากบทอัญเชิญเทวดา เพราะจะเป็นการดีมาก ที่เราจะได้อัญเชิญพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย ให้ท่านมาร่วมอนุโมทนา และรับบุญที่เราทำในวันนี้ โดยทั่วไปก่อนที่เราจะทำบุญครบทั้งทาน ศีล ภาวนานั้น เราก็ควรจะอัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลายมาร่วมเป็นพยานให้เรา ทั้งนี้เพื่อป้องกันเราให้พ้นจากอุปสรรคปัญหาความยุ่งยากทั้งหลาย และมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วย นอกจากเหล่าพรหมเทพเทวดาท่านมาพร้อมกันแล้ว ก็ยังมีพวกบรรดาบริวารของท่าน พวกผี ดวงจิตวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย มาร่วมโมทนาบุญอีกด้วย และในตอนอธิษฐานจิตอุทิศบุญกุศล แผ่เมตตาในตอนท้าย เราก็ได้แผ่เมตตาเผื่อแผ่บุญกุศล ไปถึงสรรพสัตว์วิญญาณทั้งสามโลก โดยไม่มีประมาณอีกด้วย ซึ่งมีหลายคนบอกว่าเมื่ออัญเชิญพรหมเทพเทวดาแล้ว พวกผีจะมาอยู่ด้วย เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเรื่องผีเรื่องดวงวิญญาณ พวกนี้เพราะพวกนี้เขามาร่วมบุญมาขอส่วนบุญ ยิ่งทำให้เรายิ่งได้บุญมากขึ้น บ้านไหนหรือร้านค้าไหน สวดมนต์เป็นประจำ ถึงไม่สวดอัญเชิญพรหมเทพเทวดาหรือชุมนุมเทวดา แต่รับรองท่านก็มาเองแน่นอน เพราะที่ไหนเมื่อใดก็ตาม ที่มีคนสร้างบุญสร้างกุศล ท่านจะรู้ด้วยตัวของท่านเอง ที่มีจิตละเอียดอยู่แล้ว อย่างน้อยก็เทพยเทวดาอารักษ์ ส่วนหนึ่งที่ปกป้องดูแลสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ร้านค้า ที่ทำงานท่านมาเองแน่ ซึ่งเมื่อท่านมาร่วมสวดมนต์ มาร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว ท่านก็จะมาปกปักรักษาคนที่สร้างบุญ รวมถึงสถานที่นั้นด้วย ยิ่งบ้านไหนไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ มีพระพุทธรูปเทวดา ท่านก็จะมากราบไหว้และรักษาพระพุทธรูปด้วย ทำให้พระพุทธรูปองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งพระพุทธรูปองค์ไหน คนกราบไหว้บูชาเยอะ ก็จะยิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะเทวดามารักษาเยอะ เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านทราบดี จึงได้บอกว่าเวลาจะสร้างบุญสร้างกุศลใดๆ ให้สวดบทชุมนุมเทวดา เพื่ออัญเชิญท่านมาร่วมบุญทุกครั้ง บทสวดมนต์ชุมนุมเทวดาเป็นบทสวดมนต์เพื่ออัญเชิญเทวดามาฟังธรรมของพระพุทธองค์ และถ้าท่านรู้คำแปลแล้ว จะเห็นว่าไม่เฉพาะเทวดาเท่านั้น จริงๆ แล้วก็จะเป็นการประกาศเชิญ ให้ผู้สนใจเข้ามาฟังธรรมของพระพุทธองค์ และบทสวดมนต์บทนี้ขึ้นต้นจะเป็นการสวด การเตือนผู้ที่สวดนั้น ให้ระลึกอยู่เสมอว่า ต้องประกอบด้วยเมตตาจิต มีสมาธิไม่ฟุ้งซ่านนั่นเอง สำหรับที่ท่านจะสวดคาถา หรือบทสวดใดก็ขอให้เลือกสวดได้ตามใจที่ท่านปรารถนา เพราะดีทุกบทแน่นอน ก่อนสวดมนต์ต้องสมาธิก่อน เหตุที่จะต้องสมาธิสมาทานศีลห้าหรือศีลแปดก่อนนั้น เป็นเพราะพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ต้องมีศีลห้าจึงจะได้ผลดี ไม่ใช่ว่าสวดมนต์ทุกวันแต่ไม่มีศีลห้าในใจ 2. สวดมนต์สวดคาถาที่ตรงกับปัญหาที่ต้องการ หลังจากนี้จะเป็นบทสวดคาถาที่ท่านสามารถเลือกเอาเองได้ตามจิตศรัทธา ขอแนะนำท่านที่มีปัญหาการเงินมาก ให้เน้นสวดพระคาถาเงินล้าน พร้อมหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คาถาเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อปาน คาถาพระจักรพรรดิของหลวงพ่อดู คาถาชินบัญชรของสมเด็จโต 3. สวดมนต์เสร็จก็ต้องเจริญภาวนาต่อ ซึ่งเมื่อสวดมนต์คาถาตามที่จิตปรารถนาแล้ว ก็ถือว่าวันนี้เราได้เป็นผู้มีศีล และสวดมนต์สร้างบุญสร้างกุศลตามความเป็นสิริมงคลแล้ว ต่อจากนั้นไป ขอให้ท่านทำสมาธิอีกระยะหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่เคยนั่งสมาธิ แนะนำว่าให้นั่งในท่าสบาย อย่าไปเกรงวิตกกังวลอะไร เอามือซ้ายทับมือขวา ขาซ้ายทับขาขวา หรือนั่งในท่าที่ตัวเองรู้สึกสบาย สบาย หลับตาลงสูดลมหายใจเข้า ให้ภาวนาคำว่าพุทธ หายใจออกให้ภาวนาคำว่าโธ ปล่อยใจให้สบายนึกถึงพระพุทธรูป หรือพระอริยสงฆ์ที่เราเคารพก็ได้ นั่งสัก 5-10 นาที ทำใจให้สงบ อย่าไปบังคับลมหายใจ ปล่อยใจไปเรื่อยๆ เมื่อเราหายใจปกติหากมีอะไร หรือเกิดนิมิตก็ไม่ต้องตกใจ ให้หายใจลึกๆ 2-3 ครั้ง นิมิตต่างๆก็จะหายไป เมื่อทำสมาธิจึงรู้สึกว่าจิตนิ่งแล้ว ในช่วงสุดท้ายขอให้พิจารณาเรื่องการเกิดแก่เจ็บตาย อันเป็นเรื่องอนิจจัง อันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก พิจารณาถึงร่างกายของเรานั้นมาจากดิน มาจากน้ำ มาจากลม ไฟ อากาศธาตุ เมื่อถึงเวลาก็ต้องสูญสลายกลับคืนไป ไม่เหลือพิจารณา เรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต ที่กำลังก่อให้เกิดทุกข์ มองค้นหาถึงสาเหตุที่แท้จริง และการที่จะแก้ไขให้ได้ในการพิจารณานี้ ถือว่าเป็นการเจริญวิปัสสนา ซึ่งเป็นมหาบุญกุศล และมีประโยชน์มาก 4. ให้อธิษฐานจิตและอโหสิกรรม เมื่อได้ทำการเจริญสมาธิ ภาวนาจนสมควรแก่เวลา เมื่อจะออกจากสมาธิ ให้ทำใจให้อภัย ให้อโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำให้เราหมองหม่นใจ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สัตว์ก็ตาม ให้อโหสิกรรมไปทั้งหมด ไม่มีติดค้างในใจ เสร็จแล้วให้อธิษฐาน ตัวอย่างบทอธิษฐาน ข้าพเจ้า ให้บอกชื่อพร้อมกับนามสกุล แล้วกล่าวว่า ขออุทิศบุญส่วนกุศลที่เกิดขึ้นจากการทำทาน ศีลภาวนา ที่สำเร็จในวันนี้ และที่เคยทำมาในอดีตชาติ รวมถึงที่จะมีขึ้นในปัจจุบัน น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และขอถวายให้มีส่วนร่วมในการขอพระพุทธบารมี และขอเมตตา ขออโหสิกรรม ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ตั้งแต่องค์พระปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันต์เจ้า พระอริยสงฆ์ พระมหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ที่เคยกำเนิดมาแล้วในทุกกัปทุกกัลป์ พรหมเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาเคหสถานและกิจการ การค้าดวงวิญญาณพระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยาม ท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ ญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดี เหล่าสรรพสัตว์ เหล่าสรรพวิญญาณ ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาใกล้ตัว คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางทางบุญทางกุศลทั้งปวง ไม่ให้ส่งผลในขณะนี้ ขอให้ท่านมาร่วมอนุโมทนา และโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ หากท่านพอใจยินดีในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ ขอให้ท่านอโหสิกรรม และถอดถอนจากการอุปสรรคต่างๆที่ท่านทำให้เกิดทั้งปวง และข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อท่าน ขอถอนคำสาปแช่งคาถาเวทมนต์ที่เคยอาจจะกระทำกับท่านทั้งปวง ขอให้ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมทั้งปวง ต่อกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และท่านไม่สามารถมารับได้ขอเมตตาจากท่านท้าวยมราช แม่ธรณี ท้าวจตุโลกทั้งสี่ โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญกุศลในครั้งนี้ และขอเมตตาจากบุญกุศลในครั้งนี้ไว้กับท่านด้วย เมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลา อยู่ในภพภูมิที่ได้รับโปรดเมตตาส่งบุญให้เขา อานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นพละปัจจัยให้ข้าพเจ้า ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ว่าไปด้วย ต้องการสิ่งใดที่ถูกต้องตามธรรม อาทิเช่น เพื่อความสำเร็จต่างๆ เพื่อให้ธุรกิจการเงินราบรื่น เมื่ออธิษฐานจิตจนเสร็จแล้ว จากนั้นให้นำเอาเงินที่จับไว้ในมือ ใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ที่หิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา หรือหน้าพระพุทธรูป ในขณะที่ใส่ให้นึกถึงภาพตนกำลังใส่บาตรกับพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันต์ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังฆจาย หรือพระสงฆ์ที่ท่านเคารพ 5. แผ่เมตตากรวดน้ำเสร็จแล้ว ให้แผ่เมตตากรวดน้ำ ให้ทำอย่างนี้ทุกวัน อย่าให้ขาด เมื่อมีเวลาว่างให้เอาเงินนั้นไปทำบุญที่วัด เขียนหน้าซองว่าถวายค่าภัตตาหาร เป็นสังฆทาน จากนั้นให้แผ่เมตตาออกไป จะเป็นคำภาษาบาลีหรือคำพูดธรรมดาอย่างจริงจังก็ได้ ทั้งนั้นเวลาแผ่เมตตาให้นิมิตว่ามีลำแสงที่อบอุ่นออกมาจากใจเรา ไปสู่ทุกทิศทุกทางบนท้องฟ้า พื้นดินและลงไปชั้นบาดาล ด้วยความปรารถนาดีอย่างที่สุด ครูบาอาจารย์ที่สอนคลิปนี้ ที่ขอเมตตาจากท่านนำมาบอกอย่างละเอียดในบทนี้ ท่านบอกว่า หากใครทำให้ครบทุกขั้นตอนตลอดเวลาแล้ว ถือว่าเป็นการทำให้ตัวเองศักดิ์สิทธิ์ เต็มไปด้วยความเป็นสิริมงคล ซึ่งจะส่งผลให้คนที่ทำนั้น สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตตนเองได้ ไม่ว่าอยากสุขอยากทุกข์แค่ไหน อยากรวยแค่ไหนก็ทำได้ทั้งนั้น แต่มีข้อแม้อย่างเดียวเท่านั้น ต้องทำเท่านั้นถึงจะได้ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงมาอำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งหมายจากปรารถนานะคะ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและติดตาม สวัสดีค่ะ